สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้ยสาวดำมาบ้าน กระดาษหวยที่ว่าสาวดำเอาลงช่องแล้วสาวดำก็เอาเอาเรียงไว้ เรียงไว้เป็นที่เรียบร้อย เมื่อวานนี้ที่ฝนตกที่สาวดำบอก เอฟ ซี ว่าน้ำไหลเข้าบ้านท่วมเกือบ เกือบถึง มันถึงครึ่งแข้งอะค่ะ แล้วสาวดำก็ ที่นอนหมอนมุ้งเสื้อผ้าลอยเต็มบ้านเลย ทีนี้สาวดำก็หาหาไอ้สมุด หาสมุดเลขที่สาวดำเอาให้ เอฟ ซี น่ะ <laughs> เอาซ้อนกันไว้เก็บไว้อย่างดี ปรากฏว่าน้ำมันจึงนองแล้วมันไหลไปโน่นนะคะมันไหลไปไอ ไปอยู่ใต้โต๊ะนะคะนี่เพิ่งหาเจอค่ะ โอ้ย เนี่ยเนี่ย <laughs> พรุ่งนี้วันนี้วันที่สามสิบแล้วนะคะ ที่สามสิบแล้วแล้วก็วันที่หนึ่งที่สองก็เลขออกแล้ว สาวดำก็จะจะเขียนอีกก็คงคงไม่ต้องเขียนนะนะเพราะว่าสาวดำมาเห็นว่ามันมันยังมองเห็นเป็นตัวเลขชัดเจนอยู่นะแบบเดิมนะคะ อันเดิมนะคะ อ่าไม่ต้องไปเขียนใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ชินกับตัวเลขอันเก่าแล้วแล้วมันก็เห็นพอลางๆมันก็เห็นอยู่เนาะเราจะได้ไม่ต้อง อ่าเดี๋ยวเราจะงงกับตัวตัวเลขอะนะ มันอ่าเห็นอยู่เนาะนี่เนาะ เห็นแล้วเนาะนี่ใครเนี่ยเดี๋ยวนะนั่งเบิ่งกันนะ ค่ะ อาจารย์พลกทมนะคะศูนย์ห้าเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้า เจ็ด สองตัวก็มีห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ ไอ้แม่ย่าไพรีค่ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะท่านผู้ชม แม่ย่าไพรีเจ็ดห้าเก้า ห้าเก้าแล้วก็ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้านะคะ อ่ะนั่งหายก็มันเห็นไหม <laughs> โอ้ยตัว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  โอ้ตัวดูตาซ่อนไว้ย่างเนี่ยเอาคือยังดีเด้อล่ะมันบ่เปื่อยหมดนี่ ค่ะแล้วก็ปู่สมนึกนะคะห้าสามเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะอ่ะ นะคะ นี่ <laughs> สีออก ค่ะแล้วก็อาจารย์พลกทมค่ะศูนย์สามเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะคะสองตัวมีห้าเจ็ดห้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดค่ะ ไปนี่อ่ะปู่เทพารักษ์ปู่เทพารักษ์เอ่อโคราชปู่เทพารักษ์โคราชสามนะคะ อันนะคะให้มานะคะเก้าสามเจ็ดโอ้ขอโทษจากเก้าเจ็ดสาม หางเดียวนะคะแล้วก็มีสาอ่าเจ็ดสามแล้วก็ เจ็ดสี่ล่างก็มีศูนย์แปดกับหนึ่งเจ็ดเท่านั้นนะคะ อ่าชอบใบไหนเอาใบนั้นค่ะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะโอ้มีแต่เลขสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะงวดนี้ ถ้าเข้านี่เรียกว่าเข้ากันแทบทุกใบเลยนะนี่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสองตัวสามตัวนี่สาวดำว่าเข้านี่เข้ากันทุกใบเลย แทบทุกใบอ่ะเนาะ อ่าแล้วก็ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้มีอะไรนะเจ็ดห้าเก้านะคะแล้วก็ศูนย์ห้าเจ็ด ห้าเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้านะคะ ค่ะช่องที่ไม่ค่อยมีคนตามไม่ค่อยมีคนดูนี่แหละเข้าสามตัว นะคะ <laughs> ก็เคยเข้ามาแล้วนี่เนาะอาจารย์เลขลับสามตัวตรงเลยแปดหกเจ็ด ให้มาแค่สองหางนะแล้วนั่นก็อาจารย์ผู้ใหญ่ใจเย็นเข้าสามตัวสองครั้งแล้วนะคะ อ่านะคะแล้วก็ พ่อปู่ศรีสุโธค่ะ <laughs> แม่สีออกแดงเลยพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ เก้า เจ็ดห้าห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ อันนี้เลขของสูตรสาวดำนะคะ สูตรสาวดำค่ะโอ้ยแม่ <laughs> มันสีออกแล้วเนาะ ถ้าเลขสามตัวนะคะรางวัลที่หนึ่งเลขเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะคะคือเลขรางวัลที่หนึ่งเนี่ยถ้ามีห้าถ้ามีเลขเจ็ดตัวนี้นะคะมีหกมีห้ามีเก้ามีสามมีศูนย์มีเจ็ดมีหนึ่ง เนี่ยเลขเจ็ดตัวค่ะ นะคะถ้ามีอยู่ในนี้สามตัวก็ถูกแน่นอนนะคะสามสิบห้าหางนะคะ <laughs> แม่มันทั้งขาดทั้งเปื่อย แต่นั่งเอาพัดลมเป่า <laughs> ดีแล้วที่มันเห็นน่ะถ้านั่งบ่เห็นนี่แม่นั่งจำบ่ได้เลยล่ะนะเพราะว่าเนาะเลข สิบกว่าใบเนี่ย ทีนี้ก็มาแล้วแม่ อาจารย์แม่อุบลค่ะ ศูนย์เก้าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์สามนะคะสองตัวก็มีห้าเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ นี่นั่งเอาพัดลมเป่าพี่น้อง เอาพัดลมเป่าจ้ะ โอ้ย น้ำน้ำมันท่วมเนาะมันก็ดีแล้วมันไม่เปื่อยเนาะกำลังจะกำลังสิเปื่อยเด่นนั่งเอาไอ้ เอาพัดลมมาเป่าเอามี <laughs> ค่ะ สมุดเป็นเล่มเลยนะคะกระดาษ เอ สี่ นะมันไปทั้งไอ้ สมุดเลยค่ะทั้งเล่มเลย อาม่าค่ะพอแล้วพี่น้อง ค่อยแกะค่อยแยะค่อยแกะค่อยแงะเอาเดี๋ยวมันจะเปื่อย <laughs> อาม่าสามเจ็ด เก้า เก้าสามเอ้าตัวเดียวตัวนี้สามเจ็ดเก้าเก้าสามเจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์เก้าเลขสองตัวมีเจ็ดเก้าสามเจ็ดห้าเก้านะคะ โอ้ยไปคนละทิศละทางเพราะว่านั่งไอ้ไอ้ตอนนี้นั่งซ้อนกันไว้มันกะ เป็นปึกเดียวเนาะเพราะมันถือน้ำมันติดกันค่ะ มันติดกันนั่งก็ดึงออกเอาลมพัดลมเป่าค่ะ กระจัดกระจายเลยเพราะว่า <laughs> ยังดีมันยังมองเห็นอยู่ โอ้ยถ้ามันเปื่อยเบิดนี่ถ้ามันเปื่อยยุ่ยเบิดเนี่ยโอ้ยบ่ฮู้เลยนะว่าเรียกหยังเนี่ย ค่ะ ปู่โคราชสองนะคะศูนย์เจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดห้าแล้วก็เก้า เจ็ดห้าสองตัวมีเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสามเจ็ดและเก้าเจ็ดนะคะพ่อเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อเห็นอยู่ก็เห็นล่างๆอยู่ <laughs> งวดนี้ละงวดจะงวดจะเข้าทั้งสามตัวสองตัวนี่ <laughs> ค่ะตาเกี้ยงนะคะศูนย์ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้านะคะ ห้า เจ็ด แล้วก็อะไรเนี่ยเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าไม่ คือบ่มีหาเก้าเนาะนี่ หาเก้าเขียนให้ได้ค่ะได้เอาพี่น้องนั่นเขียนหาเก้าเนาะ อ่า ห้าเก้านะคะ เอาละเพิ่มเน็ตเขียนให้แล้ว อ่าผู้ใหญ่ใจดีโอ้เกือบเราเปื่อยหมดตอนนี้เนาะ <laughs> อ่ะผู้ใหญ่ใจดีก็ยังดีตัวพี่น้องยังมีให้เฮาได้เห็นยังเห็นอยู่เนาะคันนั่งคันบ่เห็นก็โอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีค่ะห้าศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งสองเก้าเจ็ดสี่สามเก้านะคะสองตัวก็มีสามเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดและเก้าเจ็ดค่ะ ผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ โอ้เห็นหมดทุกใบอยู่ตัวนี่ <laughs> อ่า ผู้ใหญ่ใจอะไรผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะสองเก้าเจ็ด สามศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดสองห้าเก้าเจ็ด เก้าสามเจ็ดศูนย์หกเจ็ดโอ้ยมีทะเบียนรถสาวดำด้วย สองตัวก็มีสามศูนย์สามเจ็ดเจ็ดสองศูนย์เจ็ดเก้าสามและห้าเก้านะคะ มาแล้วผู้ใหญ่เออปู่โคราชหนึ่งค่ะ ปู่โคราชหนึ่งนะคะ เก้าห้าเจ็ดนะคะ เก้าห้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็สามศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสามนะคะสองตัวมีเจ็ดสามห้าเก้าศูนย์แปดเก้าเจ็ดและ ห้า เจ็ดค่ะ มาแล้วพ่อปู่เจ๊กให้โอ้ยขนลุก พ่อปู่เจ๊กให้งวดแรกนะคะท่านไม่ได้มาตั้งบักนานห้าหกเดือนแล้วเจ็ดแปดเดือนนู่นละมั้งศูนย์ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าหนึ่งเจ็ดสองตัวล่างให้แปดศูนย์ศูนย์เก้านะคะพ่อปู่เจ๊กนะคะ มาแล้วอาจารย์เพิกปากเกร็ดนะคะ อ้าวโอ้ยยังเปียกอยู่เลยพี่น้อง <laughs> ยังเปียกอยู่เลย อาจารย์เพิ่งเมืองพลให้มาศูนย์สามเก้าห้า เจ็ดเก้าเก้าสามหกศูนย์ห้าเก้า เก้าสามหนึ่งนะคะ แล้วก็สองตัวก็มีสามเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าสามหกและห้าเจ็ดค่ะ อาจารย์แมวอาจารย์แมวอุบลค่ะ อาจารย์แมวอุบลนะคะห้าสามเก้าศูนย์สามห้าเก้าศูนย์เจ็ดสองตัวมีห้าเก้า สามเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้านะคะ โอ้น้องเพนเห็นที่หลังเพื่อนเลย หมดหรือยัง หมดแล้วนะคะน้องเพนค่ะน้องเพนมาแล้วน้องเพนนะคะ น้องเพนเก้าหนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวมีหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าและสามเจ็ดนะคะท่านผู้ชมมีเท่านี้นะคะสำหรับเลขในสวนธรรมนะคะ เลขในสวนธรรมค่ะ นะคะ อย่าถิ่มเด้อพี่น้องเลขทะเบียนรถสาวดำนะสี่เดือนแล้วที่ เอาไปซ่อมเสร็จไม่มีเงินไปเอาเนี่ยท่านผู้ชม ใครที่มี ตังเยอะซื้อศูนย์หกเจ็ดซื้อทะเบียนรถสาวดำนี่แหละ ซื้อตัวละเยอะๆนะคะถูกแล้วก็พอได้ <laughs> นะคะ ได้โปรดเมตตาส่งมาช่วยสาวดำเอาไปเอารถออกจากอู่อู่นะคะเขาซ่อมเสร็จแล้วได้ได้สี่เดือนนี้ค่ะทะเบียนรถหกศูนย์หกเจ็ดนะคะ หกศูนย์หกเจ็ดทะเบียนรถสาวดำค่ะ นะคะถ้าใคร อยากจะเสี่ยงโชคช่วยสาวดำนะคะเพราะสาวดำซื้อไม่ได้นะคะ ให้ให้ เอฟ ซี ของสาวดำแหละ นะคะซื้อศูนย์หกเจ็ดนะคะทะเบียนรถสู่ทะเบียนรถหกศูนย์หกเจ็ด นะคะใครมีความ สงสารเมตตาสาวดำนะคะ ซื้อ ซื้อทะเบียนรถสาวดำนะคะ ออกทะเบียนรถสาวดำส่งปัจจัยมาช่วยเอารถออกด้วยนะคะ สาวดำไม่มีรถใช้เลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> หาพูดตรงไปตรงมาเนาะ ซื้อเลยค่ะตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าขอ ให้เลขออกตัวนี้ว่าสัน ถ้าถูกเลยไปส่งตังช่วยแม่สาวดำเอารถมาขี่ในสวนธรรมนะไม่มีไม่มีรถขี่ <laughs> ขอให้ท่านโชคดีจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาวดำเขียนนะก่อนนะสาวดำ เป็น เป็นไม่ ไม่ไม่ลืมเลยค่ะทะเบียนรถนี่นะคะ นั่นนะถ้าค่ะว่าท่านใดซื้อก็ ออกมาอย่าลืมนะคะ อ่ะ อ่าสาวดำเขียนให้นะ อ่าเด้อทะเบียนรถ เนาะ อืม เนาะ อ้าวนะคะ ค่ะ ซื้อเด้อพี่น้อง ออก ออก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  สองตัวสามตัวออกเลยทะเบียนรถสาวดำผู้ใดถือ ถ้างวดถ้ารถโอ้ยถ่าย ถ้าหวยออกวันที่สองออกทะเบียนรถสาวดำนั่น ผู้ใดถือ หลายๆก็ซอยสาวดำเนี่ยเด้อพี่น้องไอ้สี่เดือนแล้วนั่งบ่มีรถขี่ ขอทุกท่านโชคดีจ้า